ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับวันนี้นะครับมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่หมอริทของเรานะครับผมท่อนสุดท้ายแล้วร้องพร้อมกันได้ไหม one two เจ็บเมื่อไรก็ ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหาคอยรักษาแผลใจให้เธอ โทรมานะโทรมา
เอาหน่อยเอาหน่อย
เมื่อสักครู่นี้เราไปเต้นตรงนั้นไงด้านหลังเขามองไม่เห็นใช่ไหมครับ มองเห็นไหม อีกสักรอบดีกว่าเนาะ
อีกสักรอบอีกสักรอบ
เออ
ฉันฉันเป็นหมอนะ
พี่เป็นศิลปินด้วยไงเอออ่ะสักสักสักทีนะ ด้วยกันด้วยกันด้วยกันหมดเลยด้วยกันหมดกันหมดเลย
อ่ะ อ่ะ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 
โอเค ฝากลง TikTok ด้วยนะครับ one two เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา
ที่มาในวันนี้รวมถึงคริสแล้วก็แกงส้มนะครับคือรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่รอบข้างมีแต่คนคอย support เสมอมา
อืม
คือ อ่าอุ๊ย
ตบมือเป็นกำลังใจให้หมอริทหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่คือผมต้องบอกหมออย่างนี้มาวันนี้นะผมบอกเลยทั้งผมกับพี่แกงนะค่าตัวไม่ต้องพูดกันไม่พูดกันเลยไม่เคยหวังเรื่องเงินกับหมออยู่แล้วหวังอัลเทอร่าฟิลเลอร์ใต้ตาหรืออะไรแบบนี้
เออ เดี๋ยวหมอกำลังน้ำตาไหล
อ๋ออ๋อจะดีอยู่แล้วเหรอ
เออหมอกำลังน้ำตาไหลเลย
อ่ะ
โทษนะมึงเอาน้ำตากูคืนมาโทษนะมึงเอาน้ำตากูคืนมา
เช็ดก่อนเช็ดก่อนหมอเช็ด
ก็คือจริงๆขอบคุณขอบคุณมากแล้วก็ดีใจมากขอบคุณทุกคนในที่นี้มากที่สละเวลามาเพราะว่า เป็นคนที่คิดกับตัวเองมาตลอดว่ารู้สึกโชคดีที่ ทุกคน support มีคนหลายๆคน support ทั้งๆที่บางทีอะ เรา เราอยู่ในจุดที่ ไม่ต้องคุยกันเรื่องคำว่าจ่ายเงินเท่าไหร่
เออ
ไม่ต้องคุยกันเรื่องว่า
คุยนะพี่คุยอยู่นะ
ฮะ
พี่คุยนะเออพี่ยังคุยอยู่นะ ไม่อยากโกหกประชาชน
อย่าง ไม่อย่างพี่นุ้ยอย่างเงี้ยแบบว่าพี่พี่นุ้ยค่าตัวเท่านี้วันนี้พี่นุ้ยเอาแค่ค่าขนมเท่านี้เออรู้แล้วปะเนี่ยรู้ตัวปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
รู้ปะเนี่ย
แล้วงานยาวด้วยอ่ะ งานยาวแล้วร้อนด้วย
เออเอาเป็นว่าทุกคนทุกคนรับรู้แล้วก็ดีใจที่ขอบคุณที่ช่วยเหลือแล้วก็ support แล้วก็อย่างที่บอกไปคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่มีคนรอบข้างเราที่ช่วย support เราที่ช่วยพยุงเราแล้วก็พาเราก้าวเดินไปข้างหน้า เราทำไม่ได้
อืม
ทำคนเดียวยังไงก็ทำไม่ได้โลกเรามันต้องมีสังคมมันต้องมีการช่วยเหลือกัน ถ้าทั้งคู่ในที่นี้หรือทุกคนที่มาในวันนี้ ตอนนี้เป็นถึงช่วงที่ริทจะ give back หมายความว่าถ้าใครมีอะไรอยากให้ให้ช่วยเหลือริทพร้อมช่วยเหลือทุกคนกลับไปอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันคือถ้าเพื่อนมันไม่ช่วยเพื่อนก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะจังหวะเนี้ยขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
ตบมือให้กับหมอฤทธิ์อีกสักครั้งฮะทุกท่านครับ
ขอบคุณมากจริงๆ
คุณหมอบอกแล้วนะตอนนี้พร้อมช่วยเหลือทุกอย่างนะฮะเอาล่ะขอยืม
ฮะ ฮะ
ขอยืมมีให้ยืมสักห้าแสนไหมหมอ หมอหมอจะ give back ไม่ใช่เหรอ
ของนี้
เสียงหัวเราะนุ้ยเออเอาเ เรียบร้อยครับคุณหมอยังอยู่บนเวทีนะครับต้องส่งเสียงดังๆขอบคุณคริสและแกงส้มครับทุกคน